หลังจากช่วยซีดาทาวไว้แล้ว เมอร์ลินอย่างเราเราก็คงมีโอกาสได้เดินเที่ยวในเมืองกันบ้าง หนึ่งในสิ่งที่ChaMingรู้สึกว่าน่าสนใจคือร้านอาหารในเมือง เมนูอาหารตามฤดูกาลตอนนี้จะมีอะไรบ้างนะน่ากินหรือเปล่า สวัสดีค่ะ นี่คือChaMing และวันนี้เราอยู่กับเกม AFK Journey วันนี้เราจะมาสำรวจเมนูอาหารของร้านอาหารในซีดาทาวกัน เมนูที่เราเห็นวางอยู่ในร้านตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเมนูแบบจำกัดทั้งหมดเลย โดยมีทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกัน มาดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้าง อย่างแรกคือ aperitif ดอกแซฟไฟร์ในรายละเอียดเขียนไว้ว่า เครื่องดื่มผลไม้ผสมที่มีกลิ่นหอมและสีสันของดอกแซฟไฟร์ช่วยเรียกน้ำย่อยก่อนมื้ออาหารได้ดี aperitif เนี่ยเป็นเครื่องดื่มตามวัฒนธรรมของฝรั่งเศส โดยเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มกันก่อนมื้ออาหาร โดยปกติจะไม่มีรสหวาน จะเสิร์ฟแบบไม่ผสมหรือเป็นค็อกเทลก็ได้ โดยเจ้าเครื่องดื่มที่ขายในซีดาทาวน์เนี่ยน่าจะเป็นค็อกเทล เพราะเขียนไว้ว่าทำจากผลไม้ผสม ซึ่งอาจเป็นผลไม้ที่ไม่ได้ให้รสหวาน น่าจะเป็นพวกที่มีรสชาติคล้ายๆพวกเลมอนหรือเกรปฟรุต ส่วนเรื่องกลิ่นของดอกแซฟไฟร์เนี่ยอาจใช้วิธีแช่ลงไปในแอลกอฮอล์ก่อนที่จะมาผสม เพื่อให้มีกลิ่นหอมและสีสันของดอกไม้ค่ะ ถัดมาคือเกี๊ยวซอสครีมเปรี้ยว เมนูบอกไว้ว่าเกี๊ยวราดด้วยครีมเปรี้ยว ผสมผสานความ creamy และน้ำซุปเกี๊ยวได้อย่างลงตัว เกี๊ยวตัวนี้อาจเป็นอาหารที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเปียวเมนี่ ซึ่งเป็นอาหารของรัสเซีย เป็นเกี๊ยวรูปร่างกลมยัดไส้เนื้อบด มักรับประทานคู่กับเนยหรือ sour cream หรือเสิร์ฟในน้ำซุป โดยเปียวเมนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการถนอมอาหารในพื้นที่อากาศหนาวเย็น มักมีการทำครั้งละมากๆ แล้วเก็บโดยการปล่อยให้มันแช่แข็งอยู่ข้างนอก ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าเมืองหิมะอย่างซีดาทาวน์จะมีการทำเกี๊ยวรูปแบบเดียวกันนี้ค่ะ อีกความเป็นไปได้ก็คือคำว่าเกี๊ยวในที่นี้เนี่ยหมายถึงแป้งที่เอามาปั้นแล้วต้ม ซึ่งถ้าคำนึงถึงบริบทในยุคกลาง เกี๊ยวที่สอดไส้เนื้อสัตว์อาจไม่ใช่สิ่งที่หาได้ทั่วไป จึงเป็นไปได้ว่าเกี๊ยวชนิดนี้อาจเป็นเพียงแป้งต้มที่ราดด้วย sour cream นั่นเอง อย่างที่ สาม คือพายเปียโรกีอบหรือทอด ร้านได้โฆษณาไว้ว่าพายไส้เห็ดสดและเนื้อในน้ำเกรวี่ผสมแยมเหนียวๆ สามารถทานเป็นของว่างหรืออาหารมื้อหลักได้ขึ้นอยู่กับความหิว เมนูนี้เป็นเมนูที่น่าสนใจนะคะ เนื่องจากชื่อปิยาโรกีเนี่ยมาจากอาหารชนิดหนึ่งของยุโรป แต่ตัวอาหารดั้งเดิมเนี่ยเป็นเกี๊ยวไม่ได้เป็นพายค่ะ ปรุงด้วยการต้มหรือทอดหรือทั้งสองอย่าง มีรูปร่างคล้ายเกี๊ยวซ่า แต่ในบริบทของเกมเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนจากเกี๊ยวไปเป็นพาย โดยเปลี่ยนจากการต้มไปเป็นการอบ แต่ยังคงมีวิธีการทอดอยู่ ส่วนในรายละเอียดของไส้นั้นยังคงคล้ายกับแบบดั้งเดิม โดยมีเนื้อและเห็ดที่เป็นส่วนของอาหารคาว ผสมกับน้ำเกรวี่เพื่อเพิ่มรสชาติ แต่การใส่แยมบางอย่างที่มีรสหวานเข้าไปนั้นอาจเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกไปจากเปียโรกีแบบต้นตำรับ เป็นไปได้ว่าแยมนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากซอสที่ทำจากผลไม้หรือหัวหอม ที่มักเสิร์ฟคู่กับอาหารบางชนิดของโปแลนด์หรือยุโรปตะวันออก และพายเปียโรกีอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพายขนาดเล็กแบบที่เราเห็นได้ตามร้านขนมปัง หรือที่เรียกว่า hand pie มากกว่าที่จะเป็นพายทรงกลมขนาดใหญ่นะคะ เพราะในรายละเอียดมีการเขียนไว้ว่า สามารถนำมาทานเป็นของว่างได้ และรูปร่างของพายขนาดเล็กเนี่ยจะคล้ายกับรูปร่างของเปียโรกีต้นตำรับมากกว่าด้วยค่ะ สรุปได้ว่าพายเปียโรกีอันนี้เนี่ยเป็นอาหารฟิวชั่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกี๊ยวเปียโรกีของยุโรปและผสมผสานความเป็นแฟนตาซีเข้าไปนั่นเอง ส่วนอาหารอย่างสุดท้ายในเมนูก็คือ ขนมหวานอย่างไอศครีมฉู่ฉี่ มีคำอธิบายไว้ว่าไอศครีมราดด้วยท็อปปิ้งรสเค็มและเผ็ดบนกระทะเหล็กร้อน ให้รสชาติที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขีด ในส่วนของไอศครีมฉู่ฉี่เนี่ย อาจได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Sizzling Brownie ซึ่งเป็นขนมหวานของประเทศอินเดีย ซึ่ง Sizzling Brownie เนี่ย คือบราวนี่ที่เสิร์ฟบนกระทะเหล็กร้อน พร้อมกับไอศครีมและราดซอสช็อกโกแลตปิดท้าย ไอศครีมฉู่ฉี่เนี่ยอาจใช้วิธีเสิร์ฟแบบเดียวกัน โดยมีแค่ไอศครีม และเปลี่ยนท็อปปิ้งจากซอสช็อกโกแลตเป็นซอสรสเค็มแทน เพื่อให้อาหารมีเอกลักษณ์ความเป็นแฟนตาซีมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเห็นได้ว่าเมนูอาหารแบบจำกัดของซีดาร์ทาวน์ในช่วงนี้เนี่ย จะเป็นของที่ดัดแปลงมาจากวัฒนธรรมอาหารของตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ โดยผสมผสานความเป็นแฟนตาซีเข้าไปด้วยการดัดแปลงรสชาติให้ดูแปลกใหม่ขึ้น ส่วนเรื่องที่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย ก็คงต้องเดากันต่อไปค่ะ หรือถ้าใครเคยทานอะไรที่คล้ายๆกันแล้ว ก็มาแบ่งปันความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับChaMingวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ